เอาละครับขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกนะครับผมอีเวนต์นะ <laughs> ไม่อีเวนต์แล้วครับอีเวนต์ซ่อมนะครับหรือว่าอีเวนต์ชดเชยนะครับของเจ้าโมโนสึนะครับตอนนี้ มาเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าดูก่อนนะครับว่าจะมี shiny หรือเปล่านะขออภัยด้วยไม่ได้เจอเจอกันมาหลายวันนะครับผมใน ไอ ดี สีน้ำเงินนะครับก็ยังคงกดรับเพื่อนให้เรื่อยๆนะครับขออภัยด้วยที่ยังไม่ได้ส่งของขวัญหรือว่ารับของขวัญจากเพื่อนๆนะครับผมใน ไอ ดี สีน้ำเงินนะครับผม อย่างที่บอกครับใครว่างอยากจะ add เป็นเพื่อนนะ add มา ไอ ดี สีแดงบ้างก็ได้นะครับผม <laughs> โอ้ตอนนี้ ไอ ดี สีน้ำเงินนะคนเต็มเลยนะครับผมส่งของขวัญไม่ทันนะครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า บริเวณนี้จะมี shiny ให้เราจับบ้างหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าไม่มี shiny ก็ไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยวจับ เอา candy ไปก่อนนะครับเพราะว่ารอบที่แล้ววิวัฒนาการร่างไปหลายตัวเหมือนกันนะ candy จะหมดเอานะครับ <laughs> เอาละครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับถึงบ่ายสองนะครับถึง สิบสี่นาฬิกาของวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับเพื่อนๆมาจับโมโนสึกันนะครับ ได้ Stardust ปกตินะครับได้ candy นะครับคูณสองนะ อ่านะครับ เอ็กซ์ พี ก็ ปกตินะครับผม รัวโมดูลน่าจะอยู่ได้สามชั่วโมงนะครับผม อ่าเดี๋ยวหา shiny กันนะแป๊บนึงเผื่อฟุกเจอนะครับผม รัวโมดูลกับ incense นะครับอยู่ได้สามชั่วโมงนะเพื่อนๆไม่มี shiny เลยนะครับแหมอันนี้ใน ไอ ดี หลักนะครับเดี๋ยวผมเปิด incense เลยแล้วกันนะครับเพิ่งจะได้มาจาก กล่องนะครับน่าจะเป็นกล่องฟรีหนึ่งเหรียญปิกาจู coin นะครับผม ได้แล้วครับสามชั่วโมงนี่นะครับขึ้นเป็นตัวเขียวๆนะวันนี้แล้วก็อาโร่นะครับอย่าเพิ่งมาครับเดี๋ยวเราจะ ทำการปักรัวก่อนนะครับผมไปเลยอ้าวไม่ได้ด้วยเหรอ จะใส่รัวนะครับนี่ครับเป็นรัวธรรมดานะครับเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับผม เอาละครับเปิดรัวแล้วนะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะครับแวะมาจับเจ้าโมโนสึนะครับแถวร้านนะครับที่ทำงานนะครับจะได้ขายกาแฟไปด้วยซะเลยนะครับโอ้โห เอาละครับมีตัวมาเร่งมาแล้วครับโอ้แต่ว่ามันจะติดเจ้าอาโหลเนี่ยครับ อืมทำไมชอบเอามาตอนที่มันมีอีเวนต์นะครับผมเบื่อเบื่อนะ เจ้าแก๊งล็อกเก็ตทั้งหลายเนี่ยนะครับผมว่าเพื่อนๆก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมนะครับว่าณเวลานี้นะครับสิบหกกรกฎาคม สิบเอ็ดนาฬิกานะครับไปหาจับเจ้าโมโนสึกันได้นะครับ candy บานเบอร์แน่นอนครับวันนี้นะครับผมส่วนจะได้ shiny สักกี่ตัวเดี๋ยวตอนเย็นเรามาสรุปกันครับสำหรับเช้านี้นะครับไม่เช้าแล้วครับจะเที่ยงนะครับขอลาไปก่อนนะครับขออนุญาตไปฟาร์มเจ้าโมโนสึนะครับสักครู่สองครู่ใหญ่ๆนะครับผมเดี๋ยวเจอกัน นะครับ ช่วงเย็นหรืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ไปเลยนะครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นใช้หนี้กันสวัสดีครับ